สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินจูบุเซ็นทรัลแล้วนะคะ เรากำลังจะนั่งรถเข้านาโกย่า ตั๋ว แปดร้อยเก้าสิบ แบบ non reserve ค่ะ
อยู่ที่สถานีนาโกย่ากำลังรอรถไปทาคายาม่านะคะ
เราจะใช้ takayama โฮคุริคุพาสอันนี้ ห้า วันนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทาคายาม่าแล้วนะคะ ไปหาข้าวกินกัน
ทั้งเมืองก็มีร้านป้าเนี่ยแหละที่เปิดอยู่ อันนี้ดังโงะนะคะ ไม้ละร้อยเยน นุ่มๆ เค็มๆ ไม่หวานนะ แวะมาเช็คอินก่อนนะคะ เราอยู่โรงแรมชื่อชีซันแกรนด์นะ ใกล้สถานีนิดเดียว อันนี้ในห้อง ห้องน้ำห้องน้ำ มีอ่างด้วย อันนี้ซื้อมาจาก Family Mart เดี๋ยวจะลองกินอันนี้กัน สองร้อยหกสิบ เยน เป็นนมเมลอน มันมีเนื้อเมลอนด้วยอะ แต่มันหวานไปอะ อันนี้เป็นชูครีมชาเขียว หนึ่งร้อยหกสิบแปด เยน เหมือนสังขยาเลยอะข้างในอะ แต่ว่าเป็นชาเขียวแล้วก็เป็นวิปครีม แต่ว่าชาเขียวไม่ค่อยแบบไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินกันต่อ ตอนบ่ายไม่มีอะไรเปิดเลย เงียบมากอะ เหมือนแบบเมืองร้าง มีซอยเนี้ยที่พอจะมีคนอยู่บ้างนะคะ มากินร้านนี้ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ อันนี้มีหมูด้วย แล้วก็มี อันนี้เป็นเนื้อฮิดะนะคะ มีโรส แล้วก็แบบรวมแบบเซตรวมสำหรับหนึ่งที่ อันนี้เป็นเซตซี food อันนี้สลัดเต้าหู้
นุ่มมาก นุ่มแบบ ละลายไปเลยอะ อืม ซอสมิโซะอร่อยอะ มันจะแบบหวานๆ กินอันไหนดี เอานี้ละกันเพราะเขาบอกว่าเป็นฮิดะไอ อันนี้รสมัทฉะ มันเป็นชาเขียวแบบ มีกลิ่นข้าวคั่วนิดๆอะหรือเปล่า ใช่ใช่เหมือนมีกลิ่นข้าวคั่วนิดๆอร่อยเลย มาชิมอันนี้กัน อันนี้ซื้อจากร้านอะไรนะ ที่สนามบินซื้อร้านอะไรนะ ลอสัน
ต่อสารต่อสาร
ลอสัน อ่ะเอาเพื่อนไปชิม มันก็คือแฮมกับชีสอะ
อืม ก็เค็มค่ะ
เค็ม <laughs> พูดทบกันเลย เค็มมันก็คือแฮมกับชีสแล้วก็เค็มแค่นั้นจบ
เค็ม อืม ได้แล้ว
ต้องกินกับเมลอนเหมือนแบบพาม่า
อืม
มีนมเมลอนอยู่ มีอีกอันนึงคือโมจิ butter มันเละแล้วอ่ะ มันเละแล้วอ่ะ มันก็เป็นโมจิอะแล้วข้างในมันก็เหมือนครีม มีกลิ่นเนยนิดๆ หวานๆ
เลี่ยนไหม
ไม่เลี่ยน คือไส้อะหวาน แต่ว่าแป้งอะไม่หวาน โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปชิราคาวาโกะกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน อันนี้โอเคอยู่นะ แต่ก็แบบจางๆนิดหน่อย อร่อยเลยอะ หวานๆเค็มๆ แต่ไม่ได้ให้เขาอุ่นมา ขึ้นป้ายสีนี่นะ ถึงแล้วรถมาจอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีห้องน้ำเข้าได้ ตอนนี้มารอรถบัสขึ้นจุดชมวิว คือคันนี้
ถึงแล้ว
เดินลงกัน
ลงมาถึงข้างล่างแล้ว ไปเดินเที่ยวกันค่ะ มาแวะกินขนมนะคะ
อันนี้เป็น Mulberry Leaf กับ Truffle เจ็ดร้อยห้าสิบ เยน ร้านนี้นะคะ มันคล้ายๆชาเขียวอยู่นะ Mulberry Leaf อะไอติมอร่อยมาก มากอะ ชิมครอฟเฟิลก่อน อร่อยอะไอติมแบบนมนม
โห ตรงนี้สวยมากทุกคน กำลังจะเข้าไปใน museum นะคะ
ค่าเข้าหกร้อยเยน แล้วเขาก็จะเป็นแบบ เหมือนพิพิธภัณฑ์ outdoor เป็นหมู่บ้าน ที่ preserve บ้านเอาไว้ ข้างในเย็นมากอะ
พวกนี้เข้าไปได้หมดเลยนะ แต่ว่าต้องถอดรองเท้านะคะ
จริงๆมันก็แบบไม่ได้มีอะไรมากนะ มันก็มีบ้านบ้านอย่างเงี้ยหลายๆหลังนะคะ ที่แบบ ย้ายมาจากที่อื่นอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าจะเข้ามาดูก็ได้นะ เพราะว่าแบบมันเสียตังค์ใช่ป่ะ ก็เลยคน ค่อนข้างน้อยนะ ไปกินโซบะกัน อันนี้เป็นโซบะเนื้อฮิดะ เค็มอะแต่เส้นอร่อยนะ เส้นแบบ
อืม
เส้นหนึบๆเป็น homemade แต่ว่า
อืมเราไม่เคยกินเส้นแบบเนี้ย อืม
เค็ม เนื้ออร่อย
อืม
หวานๆนิดนึงมีกลิ่นขิงกับแบบ ซีอิ๊วอะโชยุ
เดินกลับไปขึ้นรถแล้ว กลับทาคายาม่าแล้ว
เดี๋ยวเราไปเดินทาคายาม่าอีกรอบนะคะ คือเมื่อวานอะมันวันพุธใช่ป่ะแล้วร้านอะมันปิดเกือบหมดเลย ร้านพุดดิ้ง
สี่ร้อยห้าสิบ ถ้า
อร่อยมากอ่ะ อร่อยมากอ่ะ เนี่ยวันนี้ร้านเปิดเยอะขึ้นแล้วนะ
มากินขนมร้านนี้กัน
นี่เขาให้สั่งผ่าน
So like one of the locations is a library.
คิวอาร์ Code
ก็คือ สั่งจากในนั้นเลย
So of course, suddenly this library got a shit ton of traffic because they're going to take pictures of the location.
ใช่ สแกนแล้วก็ สั่ง อันนี้เป็นมงบลัง
いなんか欲しいこの辺から。
อันนี้เป็นอะไรนะ คาคิโกริ
เออ My God มันเยอะใหญ่มาก
เป็นแบบครีมอ่ะ
Yeah.
ไหลไหลไหลลง
ต้องต้องทำเป็นรูนะบ้านเราจะชอบแบบสร้างภูเขาไฟก่อน
ตกตก น้องโมจิ โอ้โห เห็นนะใน background อะเละไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
หมดเกลี้ยง
カフェラテ、マチャラテ。
ให้ดูที่กินเมื่อกี้เพราะมันเละมาก
มากินมื้อเย็นต่อเลยนะคะ
หมูต้นหอม asparagus เบคอน แล้วก็ชีสทอด อันนี้ไก่ยากิโทริแล้วก็มีหนังไก่ แล้วก็มะเขืออันเท่าบ้าน
อันนี้ซึคุเนะ
หมูอร่อย อุ๊ย เยอะอะ ชิมชีสก่อน อร่อย อร่อยแต่ไม่ยืดนะ แต่อร่อยนะ
สั่งหมูมาอีก แต่อันนี้เป็นเทริยากินะคะ Morning วันที่สามนะคะทุกคน
กำลังไปตลาดจินยะมาเอะก่อนนะคะ จะอยู่ตรงข้ามมัตสึโมโตะถึงแล้ว มีประมาณนี้ มีแค่นี้เอง ไปเดินดูกัน อันนี้เป็นพวกดังโงะ มีผัก มีน้ำแอปเปิ้ล คือพวกของแห้งอะ มิโซะ ประมาณเนี้ยงั้นเดี๋ยวไปอีกตลาดหนึ่งมิยามิยากาวะ ถึงแล้ว ผักผลไม้โอ้ยสตรอเบอรี่น่ากิน
แต่ว่าช่วงนี้หน้าเขาจะ
คาสเตลล่า
ไม่ค่อยมีของกิน
ไทยา หอมมากอ่ะเอาขวดซองเดียว สามร้อยยี่สิบเยน ข้างนอกมันจะกรอบแล้วก็ข้างในนุ่มๆนะ อร่อยมากไปแล้วอันนี้เป็นดังโงะอันนี้ข้าว วาราบิโมจิ วาราบิ
อ่า
น่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ป่ะ อ่านไม่ออก อันนี้ แบบโอนิกิริอะไรอย่างเงี้ย หมดแล้วมีแค่นี้ ออกจากตลาดแล้ว เดี๋ยวจะไปร้านซูชิเนื้อไปมาสองวันแล้วยังไม่ได้กินเลยวันนี้จะเป็นวันที่สาม ไปไปหาซูชิเนื้อกัน ได้แล้ว รอนานมากนะขนาดคนน้อย เหลือแต่จานละ เนื้อมันแอบเหนียวนิดนึงอะแต่ว่า อันที่เป็นไข่อะอร่อยถ้าแถวยาวอะก็ไม่ต้องต่อไม่คุ้มแต่ถ้าแถวสั้นๆอะก็รอยี่สิบนาทีแล้วนะ ไปฮิดะฟูรุคาวะกันค่ะ แต่ว่ารถมันมีรอบเที่ยงอะ มาไม่ทันไปหาคาเฟ่นั่งกันก่อน ซื้อกาแฟมาแก้วหนึ่ง ขึ้นรถคันนี้
は普通列車の美濃谷行きワンマン列車です。
ถึงแล้ว อันนี้มันเป็นรถไฟแบบ one way นะคะ เราต้องกดเปิดประตู
ご乗車ありがとうございました。飛騨古川、飛騨古川に到着しております。
เงียบมาก ไปกันเถอะ ถึงแล้ว มีคลองแล้วก็มีปลา ก็มีแต่ปลานั่นแหละ ไม่มีอะไรเลย
นี่ อันนี้ให้อาหารปลาได้นะ ร้อยเยน เดี๋ยวกลับไปกินที่ทาคายาม่า เพราะว่าเมื่อกี้แบบหาร้านเลยไม่เจอเลยนะ ร้านเบอร์เกอร์ ข้างร้านมีที่นั่งกินตรงนี้นะคะ ชื่อร้านมัตสึกิเบอร์เกอร์ เป็นเซตเนื้อฮิดะสเต็กนะคะ สองพันสี่ร้อยหกสิบ เยน ถ้าเกิดว่าเป็นเซตใช่ไหม เขาก็เลือกเครื่องดื่มในเซตได้นะคะ
ในเซตมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ อันนี้อร่อยมาก จะไปฮิดาโนะซาโตะนะคะ มาขึ้นรถตรงนี้เบอร์หนึ่ง
ค่าเข้าเจ็ดร้อยเยนนะคะ บรรยากาศดีมาก แบบดีมาก
มีน้องเป็ดด้วย
เสร็จแล้วกลับมาขึ้นรถบัสที่จุดเดิมเลยที่เราลงนะคะ
รถไปแล้ว เรากำลังจะเดินไปร้านเบเกอรี่ เราหาว่า Best Bakery in Takayama แล้วมันก็ขึ้นร้านนี้มา Google Map พาฉันไปไหน <laughs> เฮ้ยเขาเปิดปะเนี่ย ถึงแล้วร้านนี้แต่เขาเปิดไหม เปิดสิ
นี่อะไรนะ นี่อะไรนะ
ช็อกโก
ช็อก
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกช็อกโกแลตอันนี้อะไร
กำลังกลับโรงแรมกันนะคะ
ร้านนี้นะ Train Blue น่าจะแบบเดินจากสถานีทาคายาม่าประมาณสิบห้านาทีได้ ไกลอยู่
อันนี้ที่ซื้อมาทั้งหมดประมาณ พันห้าร้อย เยนนะคะ นี่มี Danish มีอะไรไม่รู้ มีครัวซองครีมปัง แล้วก็เมลอนปัง เดี๋ยวมาชิมว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวชิม Danish ก่อน เพราะว่ามันต้องแช่เย็น อืม อร่อยมาก แบบหอมเนยมากแล้ว คัสตาร์ดตรงเนี้ย ใส่วานิลาแท้แบบเป็นเม็ดวานิลาเลยอะ อร่อยมากอะ คุ้มค่าที่เดินไกลมาก แป้ง pastry อะอร่อย เมลอนปังต่อเลย กลิ่นเหมือนเลมอนเลย ขนมปังข้างในอะนุ่มมากเลยอะแล้วก็แบบไม่แห้ง หน้าก็กรอบ เดี๋ยวลองครีมปังอีกอันนึง ข้างในเป็นอย่างนี้ อืมนุ่มมากอะ ต้องไปลองนะทุกคน เพราะว่าเชฟหล่อ ไม่ใช่เพราะว่าขนมปังอร่อย